ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Google Maps ประเทศไทย ณ ตอนนี้ท่านสามารถวางแผนการเดินทางในกรุงเทพมหานคร ผ่าน Google Maps ได้เช่นเดียวกับเมืองอื่น ๆ ทั่วโลกค่ะ เริ่มต้นจากการพิมพ์ maps.google.co.th ในเบราว์เซอร์ของคุณ เลือกที่ขอเส้นทาง พิมพ์ต้นทาง ณ จุด A และปลายทาง ณ จุด B หรือคลิกเมาส์บนแผนที่เพื่อเลือกต้นทางและปลายทางที่ท่านต้องการ จากนั้นเลือก ขนส่งสาธารณะ จากรายชื่อตัวเลือกการเดินทาง ซึ่งในที่นี้จะครอบคลุมถึงการเดินเท้า รถเมล์และรถไฟฟ้า MRT อีกด้วยค่ะ ในส่วนนี้ท่านยังสามารถวางแผนการเดินทางให้ละเอียดยิ่งขึ้นได้ โดยการระบุวันและเวลาที่จะออกเดินทางได้เช่นกันนะคะ หลังจากกดปุ่มขอเส้นทางแล้ว แผนการเดินทางอย่างละเอียดนั้นจะปรากฏขึ้นทั้งในรูปแบบข้อความและบนแผนที่ โดยมีจุดเชื่อมต่อการเดินทางต่างๆ บนแผนที่ ที่เข้าใจง่ายและถูกต้องตามตำแหน่งอย่างแม่นยำ อีกทั้งยังรวมไปถึงจุดเปลี่ยนรถสาธารณะ เส้นทางและเวลาเดินรถด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังสามารถวางแผนการเดินทางกลับ โดยระบุเวลาที่ต้องการถึงที่หมายได้อย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ Google Maps สามารถทำให้ทุกการเดินทางของท่านเป็นเรื่องง่ายดายได้ โดยคุณสามารถวางแผนการเดินทางของคุณได้แล้ววันนี้ที่ maps.google.co.th